ไชนีสวันละนิด อิงลิชวันละหน่อย เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chinese วันละนิด
English วันละหน่อยครับ และเช่นเคยครับผมพี่พลอย
อืม
วันนี้เราสองคนก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากน้องๆกันเหมือนเคยครับ
แล้ววันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรล่ะคะ
สำหรับวันนี้นะครับผมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่กวินกับพี่พลอยจะมานำเสนอเนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์ที่น้องๆเจอได้ในทุกๆวันเลยครับผมพี่พลอยครับพี่พลอยเคยสั่งอาหารออนไลน์ไหมครับ
อืม อืม ช่วงนี้สั่งบ่อยพี่กวิน
อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะ ก็เลยสั่งอาหารมาทานที่บ้านค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยเราก็จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันสั่งอาหารนะครับทีนี้พี่พลอยรู้หรือเปล่าว่าในแอปพลิเคชันสั่งอาหารเนี่ยเรามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเจอในแอปพลิเคชันสั่งอาหารให้น้องๆกันดีกว่าคำแรกนะครับผมคือคำว่า
อืม อือฮึ
delivery delivery แปลว่าการส่งอาหารครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีพี่ๆพนักงานส่งอาหารเนาะนำอาหารที่เราสั่งจากร้านเนี่ยมาส่งให้เราซึ่งการส่งเนี่ยในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า delivery นะครับผมคำต่อไปนะครับผมคือคำว่า order นะครับ order ก็คือรายการอาหารที่เราสั่งนั่นเองครับผมซึ่งในแอปพลิเคชันสั่งอาหารเนี่ยก็จะมีรายการอาหารหรือว่าอาหารประเภทต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับผมพี่พลอย
ใช่ค่ะ เรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยก็คือ drink drink ก็คือเครื่องดื่มใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า juice ใช่ไหมคือ
อืม
juice เนี่ยแปลว่าน้ำผลไม้อยู่แล้ว
อือหือ
ถ้าสมมติเราชอบผลไม้ประเภทไหน แล้วก็คำศัพท์คำนั้นไปวางข้างหน้าอย่างเช่น apple juice or orange juice หรือว่ามีน้ำอื่นๆก็ได้เช่นกัน หรืออย่างเช่นคำศัพท์คำถัดมานะคะคือ milk บางคนอาจจะชอบ soy milk ใช่ไหมซึ่งแปลว่า
นมถั่วเหลือง
ถ้าสมมติว่าเราชอบนมประเภทไหน เราก็เอาไปวางข้างหน้าอย่างเช่น soy milk or almond milk หรือบางคน just water ชอบดื่มน้ำเปล่าพี่กวิน
ทีนี้เรามาเริ่มในส่วนของอาหารกันดีกว่าครับผมพี่พลอยเชื่อว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยน้องๆหลายๆคนน่าจะชอบทานกัน fast food นะครับผม fast food คำว่า fast นะครับผมแปลว่าเร็วส่วนคำว่า food นะครับผมแปลว่าอาหารเพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาที่เราจับรวมกันแล้วเนี่ย fast food ก็แปลว่า
อาหารเร็ว อาหารเร็ว
ไม่ใช่นะครับผม fast food ไม่ได้แปลว่าอาหารเร็วนะครับแต่ fast food แปลว่าอาหารจานด่วนนั่นเองนะครับซึ่งในอาหารประเภท fast food เนี่ยก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับผมประเภทแรกเนี่ยก็คือ fried chicken นะครับผมคำว่า fry นะครับผมแปลว่าทอดคำว่า chicken แปลว่าไก่ fried chicken ก็แปลว่า
ไก่ทอด
ไก่ทอดนั่นเองซึ่งเวลาที่เราสั่งอาหารประเภทไก่ทอดเนี่ยก็จะมีส่วนต่างๆของไก่หลากหลายชนิดให้เราเลือกเลยส่วนแรกนะครับผมพี่กวินชอบมากเลยพี่พลอยก็คือ boneless chicken นะครับผม
อืม
boneless chicken ก็แปลว่าไก่ไม่มีกระดูกนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นส่วนที่เป็น wing wing ก็คือปีกนะครับผม drumstick drumstick ก็คือน่อง breast แปลว่า
อกไก่อ่าอันนี้หน่าจะเหมาะกับสาย
อืม
healthy เพราะไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่พี่กวิน
ใช่ครับผมหรือส่วนสุดท้ายเนี่ยนั้นน่าจะเป็นส่วนที่หลาย ๆ คนชอบมาก ๆ เลยก็คือ thigh นะครับ thigh แปลว่าสะโพกนั่นเองนะ ส่วนนี้ก็จะมีความแบบ juicy มาก ๆ เลย ทานไก่ทอดกันไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็อย่าลืมทานผักกันนะครับผมเด็ก ๆ อาหารชนิดต่อไปก็คือ salad นะครับผมเรา stress พยางค์หน้านะครับผม salad หรือส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผม French fries นะครับ French fries ก็คือมันฝรั่งทอดหรือ French fry ของเรานี่เอง
ปกติแล้วพี่กวินจิ้มอะไรหรือเปล่า dipping sauce dipping sauce มีไหม
จริง ๆ แล้วพี่กวินน่าจะชอบอะไรที่แบบธรรมดาธรรมดามากๆเลยก็คือจิ้มซอสมะเขือเทศนั่นแหละครับผมพี่พลอย
พูดถึงซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่สองคำพี่กวินก็คือคำว่า ketchup ketchup หรือว่าคำว่าซอสมะเขือเทศ ซึ่งคือคำว่า tomato sauce ซึ่งสองคำนี้จริงๆแล้วมันต่างกันนะพี่กวิน
เคยได้ยินเหมือนกัน ketchup กับ tomato sauce แต่พี่กวินไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไง
ทีนี้นะคะเด็กๆลองวิ่งเข้าไปในครัวที่บ้านดู เราก็จะเห็นว่าเออมันมีขวดที่มีซอสมะเขือเทศอยู่ลองไปสังเกตดูว่าที่ขวดที่บ้านเนี่ยเขียนว่าอะไรสำหรับคำแรกนะคะ ketchup เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาล เกลือน้ำส้มสายชู แล้วก็เครื่องเทศใช่ไหมคะ เนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็น full body robust นิดหนึ่งส่วนคำที่สองเนี่ยค่ะ tomato sauce เนี่ยก็จะมีน้ำมันน้ำสต๊อกแล้วก็มีเครื่องเทศค่ะ นิยมทำมาเป็นอาหารจานร้อนพี่กวินอย่างเช่นพาสต้าหรือว่าพิซซ่า
โอ้เป็นความรู้ใหม่พี่กวินเลยนะครับเนี่ยแล้วน้องๆล่ะครับผมปกติแล้วเวลาที่เราทานเฟรนช์ฟรายกันเนี่ยน้องๆจิ้มกับอะไร แล้วคำศัพท์ภาษาอังกฤษคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ที่พี่พลอยกับพี่กวินเอามาสอนกันวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาติดตามกันใน อี พี หน้าๆว่าเราจะมีคำศัพท์สนุกๆอะไรมาสอนน้องๆกันอีกบ้าง
งั้นวันนี้นะครับผมเราอาจจะต้องลาไปทานอาหารที่เราสั่งมาก่อน เพราะว่าตอนนี้กลิ่นเตะจมูกมากเลยพี่กวินหิวมากเลยครับผมพี่พลอย และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการ Chinese วันละนิด
English วันละหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย